ชัยยาลูก พ่อมีของขวัญมาให้
พ่อจะบ้าเหรอ ให้ผมกลับไปทำนา ผมคงไม่ดั้นด้นเรียนจนจบปริญญาหรอกพ่อ
ชัยยา นี่มันเรื่องอะไรกันอะ หน้าไข่หน้าชะมัดเลย
ถ่ายรูปกันดีกว่า
เดี๋ยวยิ้มนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปไปนะครับ 5 4 3 2
ชัยยาลูก พ่อมีของขวัญมาให้
พ่อ นี่พ่อทำอะไรของพ่ออ่ะ พ่อควายมาทำไม ผมอายเขา
ปะโทจะอายทำไม ควายเนี่ย พ่อเอามาให้เป็นของขวัญในวันรับปริญญาของลูกเลยนะ
ฮะ ควายนี่นะเป็นของขวัญ นี่พ่อจะบ้าหรือเปล่า พ่อแต่งตัวอะไรของพ่อเนี่ย พ่ออยากให้ฉันขายขี้หน้าเพื่อนมากๆหรอไง
ขายหน้าอะไรกันของแก ก็แกมีพ่อเป็นชาวนาจริงไง และอีกอย่างอาชีพชาวนาของพ่อเนี่ย ส่งเสียให้แกเรียนมหาวิทยาลัยจนแกจบรับปริญญาเนี่ยแกควรจะภาคภูมิใจมากกว่านะ
ภูมิใจกับผีสิ พ่อไม่เห็นเหรอ เพื่อนฉันไม่แต่ไฮโซเนี่ย แล้วพ่อมาทำแบบเนี้ยมันเหมือนหักหน้าฉันชัดๆอะ
พ่อไม่ได้หักหน้าแกจริงๆชัยยาที่พ่อเอาควายมาเนี่ย พอซื้อแกจริงนะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเมื่อแกเรียนจบเมื่อไหร่ แกก็จะกลับไปช่วยพ่อทำนาที่บ้านไง
พ่อจะบ้าเหรอ ให้ผมกลับไปทำนา ผมคงไม่ดั้นด้นเรียนจนจบปริญญาหรอกพ่อ
ชัยยา นี่มันเรื่องอะไรกันอะ หน้าไข่หน้าชะมัดเลย
แบม แบมเดี๋ยวก่อน พ่อเห็นไหมเนี่ย แฟนผมว่าจนวิ่งหนีไปแล้วอะ
ถ้าเขาอาย ที่มีแฟนเป็นลูกชาวนาเนี่ยแกก็ไม่ต้องไปคบกับเขาซิ
นี่พ่อเลิกเรียกผมว่าลูกชาวนาสักทีเถอะ ผมไม่ชอบ
อี
มองอะไรกันจ๊ะ ไม่เคยเห็นชาวนากับควายเหรอ แล้วจะลองขี่ดู เอาไหม
เดะ เหม็นจะตาย ไปดีกว่าเรา เหม็นกลิ่นโคลนสาบควาย ไปดีกว่า
แบมผมขอโทษ
ชัยยาเลิกตามมาสักที แบมไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าแบมมีแฟนเป็นลูกชาวนา
แบมผมขอโทษ ผมไม่รู้ว่าพ่อจะมาในสภาพแบบเนี้ยแถมจูงควายมาอีกอะ
แบมไม่สนใจหรอกนะ เพราะความจริงที่ว่า ชัยยาเป็นลูกชาวนามันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่ดี
แบมทำไมแบมพูดแบบเนี้ย แบมก็เห็นว่าผมเปลี่ยนแปลงตัวเองมากแค่ไหนอะที่ผมมาเรียนที่เนี่ย ก็เพื่อไม่ให้ใครดูถูกว่าผมเป็นลูกชาวนาไง
เลิกพากได้แล้วชัยยา ต่อให้ชัยยาจะพยายามมากแค่ไหนอะ ชัยยาก็ยังเป็นลูกชาวนาอยู่ดี
คนอื่นจะพูดว่าผมเป็นลูกชาวนาผมไม่สนใจนะ แต่นี่เป็นแบม เป็นคนที่ผมรักอะมาพูดแบบนี้กับผมอะ
ก็ถ้าชัยยารับไม่ได้ ก็เลิกกันไปเลยสิ
แบม นี่แบมจะเลิกกับผมเพราะว่าผมเป็นลูกชาวนานี่นะ
ชัยยาก็เพราะแบมอาย อีกอย่างนะ แบมว่าเราคงมีอนาคตร่วมกันไม่ได้หรอก แบมไม่อยากไปลำบาก ไปทำนาเลี้ยงควายเหมือนกับพ่อของชัยยา ลาก่อนนะ
แบม แบมอย่าทิ้งผมไปได้ไหมผมขอโทษแบม แบม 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 นี่พ่อ พ่อยังไม่กลับอีกเหรอ
ก็พ่อรอกลับพร้อมแกไง
พ่อทำแบบนี้ทำไมอ่ะพ่อไม่เห็นเหรอทั้งเพื่อนทั้งแฟนพากันรังเกียจฉันหมดแล้วอ่ะพ่อสะใจมากใช่ปะ ที่เห็นคนรอบข้างทิ้งฉันไปแบบเนี้ย
เอ็งจะไปแคร์พวกนั้นทำไมล่ะนะคุณที่เอ็งควรจะแคร์ข้านี่พ่อของเอ็งนี่
ก็พวกเขาเป็นทั้งเพื่อนฉันแบมก็แฟนฉัน นี่แบมเพิ่งบอกเลิกฉันไปก็เพราะพ่อนี่แหละ
ถ้าพวกนั้นเป็นเพื่อนแกจริงแล้วทำไมถึงไม่ยอมรับในตัวตนของแกเหรอ
ไม่มีใครยอมรับได้หรอกพ่อที่มีเพื่อนเป็นลูกชาวนา
ปะโถเอ้ย ลูกชาวนานั้นมันเป็นไงวะ ชาวนาไม่มีเกียรติหรือไง ที่พวกนั้นรวมทั้งตัวเองด้วยที่กินข้าวอยู่เนี่ยที่ชาวนาปลูกไม่ใช่เหรอ นี่ถ้าไม่มีชาวนาเนี่ย ในประเทศเนี่ยเขาจะเอาข้าวที่ไหนกิน
พ่อไม่เข้าใจฉันเลยอะ
ข้าเลี้ยงเองมาทำไมข้าไม่เข้าใจเอง คุณพวกนั้นต่างหากล่ะที่ไม่เข้าใจเอง เพื่อนแท้ เขาก็ต้องยอมรับในตัวตนของเรา รวมถึงคนรักของเองด้วย ถ้าเขารักเองจริงๆอ่ะเขาจะไม่ทิ้งเองไปไม่ว่าเองจะเป็นใครมาจากไหน
พ่อก็พูดได้นี่พ่อไม่ได้โดนบอกเลิกแบบฉันน่ะ
ที่เองฉันแบบเนี้ยฉันกำลังจะช่วยเองนะไอ้ลูกโง่
อะไรนะ นี่พ่อช่วยฉันอยู่เหรอ
ใช่ ฉันกำลังจะช่วยแกให้หลุดพ้น จากผู้หญิงที่กำลังจะหลอกแกไงล่ะ
ฮัลโหลพี่แอน ชัยยาเขาซื้อแหวนเพชรเป็นของขวัญให้ฉันด้วยแหละ
เฮ้ย จริงเหรอแก แหวนเพชรหรือว่าแหวนมั่นยะ
โอ้ยมันเมินอะไรกันล่ะพี่คิดเหรอว่าฉันจะจริงจังกับคนนี้อ่ะ ฉันก็ทนคบไปก่อนนั่นแหละที่ฉันทนคบเนี่ยก็เพราะว่าเขายังมีผลประโยชน์กับฉันต่างหาก
นี่ แสดงว่าที่แกคบเขา แกไม่ได้รักเขาจริงๆหรอ
โหยพี่แอนพี่คิดเหรอว่าฉันจะไปรักไอ้ลูกชาวนาอย่างนั้นลงอ่ะ ฉันไม่ได้อยากลำบากตอนแก่นะ ฉันก็ทนทนคบไปก่อนนั่นแหละเดี๋ยวเจอคนที่ให้ฉันได้มากกว่าฉันก็จะเขี่ยทิ้งละ
ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ นี่แบมเขาพูดแบบนั้นจริงเหรอพ่อ
ก็จริงนะสิวะ ถ้าข้าไม่ทำแบบเนี้ย เงินที่ข้าเองก็เอาไปเปย์เขาซะจนหมด เองไม่รู้ว่าเขาเนี่ยกำลังจะหลอกเอง
อ๋อ ที่แท้ที่พ่อทำแบบเนี้ยก็เพราะเรื่องนี้เองเหรอ
เออดิคุณแบบนั้นน่ะเลิกไปได้ก็ดีแล้วถ้าแกจะหาแฟนน่ะ แกต้องหาแฟนที่มันยอมรับในตัวตนของแก ไม่ใช่คนที่ยอมรับแกเพราะแกคอยซื้อนู่นซื้อนี่ให้เขา
พ่อ ฉันไม่รู้ ฉันขอโทษ นี่พ่อทำเพื่อปกป้องฉันเหรอ จากคนไม่จริงใจอ่ะ ฉันเข้าใจแล้วพ่อ
ไม่เป็นไร พ่ออยากให้เองรู้ว่า บางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพยายามเลยให้ใครมายอมรับ คนที่จะรักเราเนี่ยเขาจะมาในเวลาที่เหมาะสม แต่ตอนเนี้ย ขอให้เองรู้ไว้ว่า มีพ่อนี่แหละที่รักเองที่สุด
ครับพ่อ งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า
เฮ้ยนี่มันอะไรของแกเนี่ย
เอ้าก็ฉันจะจูงควายกลับบ้านไง พ่อบอกจะให้ควายฉันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ควายตัวนี้มันแพง ข้าคงให้เองไม่ได้หรอก
อ้าว นี่พ่อบอกเอามาเป็นของขวัญให้ฉันไง
ควายตัวนี้ไม่ใช่ ของขวัญจริงๆอ่ะอยู่นู่น นู่น
ฮะ พ่อซื้อรถให้ฉันเหรอ
ก็สิวะ ชาวนาเนี่ยไม่ใช่จนเสมอไปนะเว้ย
โอ้ขอบคุณมากนะพ่อ ผมรักพ่อที่สุดเลย
เอ้าเอาไป
ขอบคุณพ่อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ ป้ายแดงซะด้วย ขอบคุณครับพ่อ
แบมพี่ร้อนจังเลยอ่ะ เฮ้ยแบมรถใครอ่ะสวยมากเลยเท่มากเลยพี่ชอบอ่ะ
นั่นสิ รถใครกันเนี่ย
ลงมาแล้ว
ชายา นี่รถชายาเหรอ
ใช่ พ่อผมซื้อเป็นของขวัญวันรับปริญญาให้อ่ะ
ฮะ พ่อนายเป็นชาวนาไม่ใช่หรอ มีเงินซื้อรถให้ด้วยเหรอ
โห รถน่านั่งมากเลยอ่ะ คงจะดีมากเลย ถ้าชายาพาแบมไปนั่งรถเล่นรอบมหาวิทยาลัย
ที่ผมมาหาแบมอ่ะ ผมแค่จะมาเอาของของผมคืนแค่นั้นแหละ ผมไม่ได้จะพาแบมไปนั่งรถเล่นสักหน่อย
ชายา แต่ชายาให้แบมแล้วอ่ะชายาจะมาเอาคืนแบบนี้ไม่ได้นะ
ขอโทษนะแบม ผมไม่ได้เสียดายแหวนนี่หรอก ผมเสียดายที่ผมยกให้แบมไป ผมขอคืนนะ
ไม่ได้นะชายาชายาจะมาหักหน้าแบมต่อหน้าคนอื่นแบบนี้ไม่ได้
แบมไม่ต้องอายหรอก สิ่งที่แบมควรจะอายคือการมาหลอกคบกับผมเพื่อหวังผลประโยชน์มากกว่า ผมต้องขอบคุณพ่อผมที่ทำให้ผมหลุดพ้นจากแบมได้อะ แล้วต่อจากนี้เราอย่าเจอกันอีกเลย
ไอ้บ้าไอ้บ้าไปเลยไป ไป
อะไรอ่ะ
มาเลย
เอา
ไปเลยไป